การเปิดร้านอาหารให้ประสบความสำเร็จไม่ได้ขึ้นอยู่กับฝีมือการทำอาหารเพียงอย่างเดียว สิ่งสำคัญอีกอย่างคือ การบริหารจัดการธุรกิจ การวางแผนต้นทุนเพื่อให้ได้กำไรอย่างเหมาะสม การเลือกทำเลที่ตั้ง ที่เข้าถึงกลุ่มลูกค้าได้ง่าย การจัดการพนักงาน ให้มีมาตรฐานการบริการที่ดี การทำการตลาด เพื่อให้ลูกค้ารู้จักและจดจำร้านของเราได้ กลุ่มเป้าหมายของลูกค้าว่าคือใครเช่น นักเรียนคนทำงานหรือครอบครัว เพราะแต่ละกลุ่มจะมีความต้องการและกำลังซื้อที่ต่างกัน ซึ่งจะส่งผลต่อการกำหนดราคาเมนูและรูปแบบการให้บริการ อีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญมากคือคุณภาพและความสะอาดทั้งในส่วนของวัตถุดิบเครื่องครัวและพื้นที่ภายในร้าน เพราะสิ่งเหล่านี้คือปัจจัยที่สร้างความไว้วางใจให้กับลูกค้าและทำให้เขากลับมาใช้บริการซ้ำ ธุรกิจร้านอาหารยังต้องปรับตัวให้ทันกับยุคสมัย เช่น การสั่งอาหารออนไลน์ การจัดส่ง Delivery หรือการโปรโมทร้านผ่านสื่อโซเชียล เพื่อให้เข้าถึงลูกค้าได้มากขึ้น ดังนั้นก่อนจะเริ่มต้นธุรกิจนี้เราควรเริ่มจากความเข้าใจพื้นฐานให้ถูกต้องทั้งในด้านการผลิตการบริการและการบริหารจัดการเพื่อวางรากฐานให้ธุรกิจของเรามีความมั่นคงและเติบโตได้ในระยะยาว ความเข้าใจพื้นฐานเกี่ยวกับธุรกิจร้านอาหารหนึ่ง ความหมายของธุรกิจร้านอาหารธุรกิจร้านอาหาร Restaurant Business คือธุรกิจที่ให้บริการอาหารและเครื่องดื่มแก่ลูกค้า โดยมีเป้าหมายเพื่อสร้างความพึงพอใจแก่ผู้บริโภคและสร้างผลกำไรให้แก่ผู้ประกอบการ ซึ่งอาจมีรูปแบบการให้บริการแตกต่างกันไป เช่น ร้านอาหารทั่วไป Casual Dining ให้บริการอาหารไทยหรืออาหารนานาชาติในราคาปานกลาง ร้านอาหารจานด่วน Fast Food เน้นความรวดเร็วในการให้บริการร้านกาแฟหรือคาเฟ่ คาเฟ่ เน้นบรรยากาศและเครื่องดื่มร้านอาหารหรู Fine Dining ให้บริการระดับพรีเมียมพร้อมบรรยากาศหรูหรา สอง จุดประสงค์ของธุรกิจร้านอาหารเพื่อให้บริการอาหารและเครื่องดื่มที่มีคุณภาพแก่ลูกค้าเพื่อสร้างรายได้และผลกำไรให้แก่ผู้ประกอบการเพื่อสร้างชื่อเสียงและความน่าเชื่อถือในด้านรสชาติและการบริการเพื่อเป็นแหล่งจ้างงานให้กับคนในชุมชน สาม องค์ประกอบสำคัญของธุรกิจร้านอาหารอาหารและเครื่องดื่มเป็นหัวใจของร้านต้องมีคุณภาพสะอาดและรสชาติถูกใจลูกค้าสถานที่และบรรยากาศมีผลต่อการดึงดูดลูกค้าเช่นการตกแต่งร้านความสะอาดและการจัดโต๊ะการบริการพนักงานต้องมีมารยาทดีสุภาพ และให้บริการรวดเร็วการบริหารจัดการการควบคุมต้นทุนการวางแผนการเงินและการจัดตารางงานการตลาดและประชาสัมพันธ์ใช้ช่องทางออนไลน์และออฟไลน์ในการโปรโมทร้าน สี่ ปัจจัยที่มีผลต่อความสำเร็จของธุรกิจร้านอาหารคุณภาพอาหาร สดสะอาดและมีรสชาติดีทำเลที่ตั้ง เดินทางสะดวก มีคนผ่านจำนวนมาก การบริหารจัดการที่ดี มีระบบบัญชีการสั่งซื้อวัตถุดิบและการควบคุมต้นทุนการตลาดและชื่อเสียง การรีวิวการโปรโมทผ่านโซเชียลมีเดียการบริการลูกค้า ความพึงพอใจของลูกค้าคือหัวใจของความสำเร็จ ห้า ความสำคัญของธุรกิจร้านอาหารเป็นหนึ่งในธุรกิจที่ตอบสนอง ปัจจัยสี่ของมนุษย์ อาหาร ช่วยขับเคลื่อนเศรษฐกิจทั้งในระดับชุมชนและระดับประเทศส่งเสริมวัฒนธรรมอาหารไทยให้เป็นที่รู้จักในระดับสากลเป็นแหล่งเรียนรู้และพัฒนาอาชีพด้านการประกอบอาหารการบริการ และการจัดการธุรกิจ หก แนวโน้มและการเปลี่ยนแปลงของธุรกิจร้านอาหารในปัจจุบันการใช้เทคโนโลยี เช่น ระบบ พี โอ เอส คิดเงินอัตโนมัติการสั่งอาหารผ่าน แอปพลิเคชันออนไลน์การให้ความสำคัญกับสุขภาพและสิ่งแวดล้อมเช่นเม